อ่าครับวันนี้เรามาเจอกับทรงวุฒิ บัวเพ็ชรนะครับ ตั้งแต่เลิกเล่นไปอยู่ที่ไหนยังไง ช่วงโควิดนู่นล่ะ
ครับ ก็ตอนช่วงโควิดนะครับ ก็ตอนเลิกอ่าอยู่จนมศเสร็จปั๊บผมก็อ่าได้ย้ายครอบครัวนะครับ กลับเข้ามาอยู่กรุงเทพนะครับ ด้วยอาด้วยเรื่องของการเรียนลูกนะครับ
อืม่
แล้วก็อยากกลับเข้ามาอยู่กรุงเทพเพราะว่าช่วงนั้นคนกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็โควิดนะครับพอโควิดพอดีเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ก็ก็ขอบคุณครับอาจารย์ที่มหาลัยนะครับรามคำแหงนะครับที่ให้โอกาสนะครับได้เข้ามาทำงานในมหาลัย แล้วก็ช่วยดูเรื่องของ Football นะครับ แล้วก็ต่อยอดด้วยของอ่าน้องๆนะครับ หลายๆอ่าสาธิตด้วยนะครับ ก็ดูน้องๆไป ปีนี้ก็อ่าก็ทำ Football ในมหาลัยไม่ว่าจะเป็น
อืม
อ่าอุดมศึกษานะครับ หรือ ที เอ นะครับอ่ารายการต่างๆที่มหาลัยส่งก็ก็ก็ดูแลน้องๆอยู่ครับ
ตามโซเชียลเห็นเข้ามาทำทุกอย่างของรามอะเนาะพูดง่ายๆแล้วก็มาเป็นครูเป็นอาจารย์ที่
อ่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
สาธิต
อ่าอ่าเป็นอาจารย์ที่ที่ปรึกษาชม
อ่า
Football มหาลัยรามคำแหงนะครับแล้วก็ตัวส่วนตัวก็ทำงานอยู่ที่อ่ามหาลัยนะครับ
อ่าอ่า โอเค
สังกัดสำนักกีฬานะครับ ก็
อืม
อ่าดูแลดูแลพื้นที่มหาลัยฮะ
ถามเป้าหมายรามดีกว่าว่าผู้บริหารน่ะเขาอยากเข้ามาอาชีพไหมรามคำแหง
อ่าจริงๆตอนนี้มันยังบอกไม่ได้ครับ มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าถ้าเกิดโอกาสมันไปถึง
อืม อืม อืม
ผมเชื่อว่าผู้บริหารมหาลัยก็น่าจะน่าจะ support นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องทำให้ให้มันถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ก่อนนะครับเพราะว่าปีต่อปีเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ที เอ ค่อนข้างที่จะทีมเยอะนะครับเราก็เกือบไปแล้วล่ะนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้สองสามปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ก็เริ่มฟอร์มทีมแล้วก็ดูว่าสมาคมจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ แล้วก็ เราจะได้ ซ้อมและพร้อมการแข่งขันครับ
เห็นลูกชายมาเรียนสาธิต สาธิตรามใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
พี่สาว
ไม่ใช่
ที่สอง
อ๋อพี่สาวแล้วนี่อันนี้นี่เรียนม
พี่สาวเรียน อ่าตอนนี้ย้ายไปเรียนบางกะปิ
อ่า
มหนึ่งกับมสี่
เห็นไปคัดกับอะไรนะไปพรามเหรอไปคนเดียว
ไปคัดพราม
ไปยังไงมายังไงไปถึงคัดกับโค้ชจุนได้
อ่าผมเห็นที่เขาโพสต์ครับในเฟซแล้วผมสนใจผมบอกพ่อว่าผมอยากลองไปคัดบ้างพ่อก็เลยบอกว่าพ่อก็เลยพาผมไปครับ
อ่า
ดังๆดังๆ
เป็นไงบ้างกับการคัดได้ข่าวว่าติดด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ติดทุน
ก็ ติดทุนครับ
ติดอะไรบ้าง
คัดทุน
คัดทุนครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจที่ติด
อืม อ่าเพื่อนที่ไปคัดกับโค้ชจุนอ่ะเก่งๆไหมที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างที่ติดกันนะ
เก่งครับแล้วก็เล่นดีหลายๆคนเลยครับ
อืม พ่อสอนลูกยังไง
อ่าตรงนี้นะครับ ผมก็ บอกเขาว่าให้ให้เล่นฟุตบอลถ้าเราชอบตั้งแต่เด็กก็พยายามให้เดินแนวทาง
อืม อืม
เพราะเรามี ไอดอลเรามีเรามีผู้นำนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ส่วนเรื่องของทักษะฟุตบอลเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็ไปได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกด้วยตัวเองบ้างบางครั้งเราก็ถ่ายทอดวิชาให้เขาบ้าง
อืม อืม อืม
แต่ที่สำคัญคือต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็อดทนเพราะฟุตบอลมันไม่ได้มันไม่ได้เก่งวันนี้เพราะนั้นฟุตบอลเพื่อนที่เก่งกว่าเรามีเยอะเพราะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ใช่ อืม ครับ
ครับ
หลังจากเลิกเล่นได้ไปเรียนหรือยังโค้ช
ก็ไปเรียนตอนนี้อ่าตอนนี้อยู่อยู่ระดับ C license อยู่ครับแต่ว่ามีโอกาสก็จะไปเรียน
อืม
B เพิ่มเติม
อืม
นะครับก็ก็ถ้ามีโอกาสก็จะจะขอโอกาสไปเรียน B อยู่
เพื่อนๆเขาไปกันเยอะแล้วนะ B ไป
เพื่อน <laughs> ตอนนี้ถ้าเพื่อนรุ่นเดียวก็ไป
B ไป A แล้วนะ
A กับจะไปโปรกันแล้ว
<laughs> อ่า
ที่ว่าที่จบกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนในสายรุ่นรุ่น
โอเค
license เนี่ยไปไป A แล้วก็ไปโปรแล้วครับ
ครับ ถามอีกนิดนึงอนาคตเราจะเดินสายโค้ชไปเรื่อยๆใช่ไหม
ถ้ามีโอกาสส่วนตัวก็อยากทำอาชีพตรงนี้ก็อยากทำอาชีพโค้ชนี่แหละครับแต่ว่าด้วยภาระภารกิจหน้าที่
ส่วนตัว
อ่าถ้ามีโอกาส อยากอยากไปเป็นโค้ชอีกครั้งแล้วก็ตอนนี้เราก็ทำหน้าที่เป็นโค้ชให้มหาลัยไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะได้ทำก็ก็ยินดีที่ที่พร้อมจะไปช่วยเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคน
เผื่อยุคใหม่เขาต้องการโค้ชเยอะขึ้นอันนี้ยุคมาดามแป้งแล้วอ่าเปลี่ยนแปลงแล้วอันนี้ก็สี่
<laughs>
license สามารถคุมทีม T3 ได้แล้ว
ใช่ครับ
อ่าฝากไว้ด้วยครับนี่อัปเดตของทรงวุฒิบัวเพชร
ครับ
นะอดีตปลาทูขนองขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ดีขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ